สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมาแนะนำวิธีการใช้กลุ่มเรียนเบื้องต้นนะคะ ในคอร์สการคำนวณกำลังรับน้ำหนักฐานรากด้วยข้อมูลเจาะสำรวจดิน ซึ่งบรรยายโดยศาสตราจารย์ ดร.พานิช วุฒิพฤกษ์ค่ะ การล็อกอินเข้าเรียนนะคะ ให้ผู้เรียนใช้อีเมลที่แจ้งไว้ใน Line @doy10x นะคะ ตอนสมัครเรียน ส่วนลิงก์ Website จะอยู่ในโน้ตกลุ่ม LINE ประจำรุ่นนะคะ เมื่อท่านสมัครเรียนเข้ามาแล้ว ให้ท่านเข้า 2 กลุ่มนะคะ ก็คือเป็นลิงก์กลุ่ม Website แล้วก็เป็นลิงก์กลุ่ม LINE ไว้สอบถามนะคะ ถ้าท่านเข้ามาในกลุ่มเรียนได้แล้วนะคะ ก็จะสังเกตว่าจะเห็นคำว่า Member นะคะ แล้วก็มีโพสต์ มีแอดมินนะคะ แล้วก็จะมีหัวข้อเป็นแถบที่เรียกว่า Discussion นะคะ มี Learning มี Member นะคะ Event Leaderboard About แต่ว่าที่เราจะใช้กันบ่อยๆ ก็จะมีคำว่า Discuss กับ Learning นะคะ Discuss นี้ก็จะเป็นเหมือน เป็นช่องประชาสัมพันธ์จากอาจารย์นะคะ ว่าอาจารย์จะโพสต์ตารางเรียนไว้นะคะ ก็คือจะเริ่มเรียนตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ ช่วงเวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะคะ ทั้งหมด 10 EP นะคะ ก็จะได้เรียนตามตารางเรียน แล้วก็เมื่อจบแต่ละวันก็ให้ท่านส่งการบ้านใต้คลิปประจำบทนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเวลาเข้าเรียนนะคะ ก็จะไปที่คำว่า learning นะคะ พอเราเข้าคำว่า learning เนี่ยเราจะเห็นเกี่ยวกับปกคอร์สนะคะ ก็ให้เข้ากดคลิกเข้าไปนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าต่างที่เป็นคอร์สที่ท่านลงไว้นะคะ ก็จะอธิบายถึง Instructor นะคะ อาจารย์ผู้สอนนะคะ ศาสตราจารย์ดร.พานิช วุฒิพฤกษ์นะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยววันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวไฟล์วิดีโอจะมาเป็นไฟล์แรกนะคะ การเรียนจะเรียนรูปแบบผ่านคลิปวิดีโอนะคะ ทางอาจารย์จะอัพวิดีโอมาเป็นระยะระยะนะคะ ตามตารางเรียน เดี๋ยวไม่ต้องกังวลนะคะ วันที่เปิดเรียนแล้วก็จะเห็นเป็นวิดีโอขึ้นมานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ แอดมินจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์เป็นภาษาไทยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาใบประกาศรันออกมาค่ะ จะได้เป็นชื่อของท่านที่ถูกต้องนะคะ ให้ท่านไปที่มุมขวามือนะคะ สังเกตที่คำว่า manage your account นะคะ พอกดเข้าไป จะปรากฏหน้าตาเป็น basic information นะคะ ให้ท่านเปลี่ยนข้อมูล นะคะ โดยสังเกตที่คำว่า full name ให้ท่านเปลี่ยนเป็นชื่อนามสกุลของท่านนะคะ แล้วก็ใส่คำนำหน้าให้เรียบร้อย เป็นภาษาไทยนะคะ ตรงนี้แอดมิน ยกตัวอย่างนะคะ เป็นนายขยัน นามสกุลหมั่นเพียร เมื่อท่านเปลี่ยนชื่อนามสกุลของท่านและใส่คำนำหน้าเรียบร้อยนะคะ เป็นภาษาไทย ท่านอย่าลืมกด save นะคะ เมื่อกด save เรียบร้อยแล้วนะคะ จะขึ้นคำว่า Update Profile Setting และเราก็มาเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า เราเปลี่ยนชื่อถูกต้องหรือยังนะคะ ดังนั้นให้กด Refresh นะคะ พอกด Refresh อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ท่านไปที่รูปโปรไฟล์มุมขวามืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าท่านเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วคำทักทายโปรไฟล์นะคะ ก็จะเป็นชื่อนามสกุลที่ท่านตั้งไว้นะคะ ให้นายขยันหมั่นเพียร เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถเปลี่ยนชื่อและนามสกุลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาใบประกาศรันออกมานะคะ ก็จะรันเป็นชื่อและนามสกุลและคำนำหน้าที่ท่านตั้งไว้นะคะ หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถถามในไลน์กลุ่มเรียนประจำรุ่นได้นะคะ สวัสดีค่ะ